สอนวิธีสร้างรถไฟเหาะใน Minecraft แต่ขั้นตอนแรกก็เริ่มจากที่ปล่อยตั๋วเลยดีกว่า ต้องเริ่มจากที่ปล่อยตั๋วนะครับ อืม แล้วก็วางรางรถไฟเลยทั้งสองจุดตรงนี้ วางไม้ไว้เลยอึ๊บขึ้นไปขึ้นไป อาชืบวางอันนี้ลงมาอาชืบอาชืบแปะ redstone โอเค หลังจากนั้นก็ทำเป็นฐาน แล้วก็วางอันนี้ขึ้นมาจะทำการโปะปิดแล้วครับ นี่มันเสริมความสวยงามหรือเสริมความอุบาทวะวางบันไดปิดไปด้วย แล้วก็แปะอันนี้ไป แล้วก็พับขึ้น แล้วก็ปิดข้างบนด้วย slab ก็สร้างรั้วปิดไปเลย ก็ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับที่ปล่อยรถไฟ ชุบอืม อืม รถไฟไป สอนวิธีสร้างรถไฟเหาะใน Minecraft แล้วหลังจากนั้นก็ขุดหลุม แล้วก็วางอันนี้ไปอาชีพมันก็จะกระพริบ พอกระพริบเสร็จปุ๊บก็วางรางอันนี้ไปเลย อืม แล้วหลังจากนั้นก็ต่อให้มันสูงขึ้น วางรางรถไฟขึ้นไป เออ วางข้างล่างตรงนี้ด้วย เออ รั้ว อืม แล้วก็วางไม้ไปเลย ตรงนี้สองนะครับ อืม ส่วนตรงนี้ก็เป็นสาม แล้วก็วางป้าย แมะมาเออ แล้วก็วางน้ำขึ้นไปเลย เอาว่าทำแบบนี้แล้วกัน ก็ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เอาเป็นว่ามาลองดูกันหน่อย ชึบวิ่งไปเลย นี้อาจจะต้องให้แบบขอให้แบบช่วยอันนั้นสักหน่อย ตูดลงไปอือสอนวิธีสร้างรถไฟเหาะใน Minecraft ก็ต่อสูงสูงขึ้นเลย เพื่อทำให้มันหวาดเสียว โอเค ก็ถือว่าเสร็จแต่เพียงเท่านี้แหละ หลังจากนั้นก็วางทางรถไฟเลย จากนั้นก็ทำให้มันแบบ อืม ไหลลงไปข้างล่าง แบบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม ทุบ ทำสามแบบนี้สองครั้งนะครับ จะทำสามสองครั้ง เสร็จก็ทำหนึ่งสอง ประมาณ ประมาณนี้ เออ ทำรางรถไฟลงมา อ่ะเชิบ ทุบตรงนี้ อึ๊บ ทุบตรงนี้ อึ๊บ อืม อืม ได้มาแล้ว ช่องว่างตรงนี้ก็ใส่เป็นบันไดแทน ก็ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อืม แบบนี้เลยเฮ้ยเรามาลองเล่นกันดีกว่าฮึบไปเออเออไปเออเย้ สอนวิธีสร้างรถไฟเหาะใน Minecraft ซึ่งในวันนี้เราจะมาสร้างที่เด้งเด้งสายลุงกัน แล้วก็ อืม แล้วก็วางไม้ อืม วางรั้ว วางรั้วเสร็จแล้ว เปิดสวิตช์ตรงนี้ขึ้นไป จากนั้นก็วาง soul sand เรียงมาเลย แล้วหลังจากนั้นก็วางบล็อกขนแกะสายรุ้งไปเลย เออเสร็จแล้วก็วางแบบนี้ทุบแล้วก็ทุบไปตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นก็วางน้ำลงไป น้ำ หลังจากนั้นก็สร้างฐานตรงข้างล่าง ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ อืม เอาเป็นว่าเรามาลองเล่นกันดีกว่าอาชืบไปเลยอาชืบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าอาชืบอืม สร้างรถไฟเหาะใน Minecraft ซึ่งตอนนี้ผมก็ต้องเริ่มด้วยน้ำตกก่อน เป็นประมาณนี้แล้วก็ตามด้วยการวางน้ำปูสาหร่ายนิดหน่อย แล้วก็วางน้ำทำเป็นน้ำตก แล้วหลังจากนั้นก็วางรางด้วยเรื่อยๆเลย ทดสอบดูสำหรับน้ำตก โอเค แล้วหลังจากนั้นก็ต่อขึ้นไป ตรงนี้เราจะสร้างเป็นรางลูปนะครับ อืม อืม อันนี้ไป ก็ต่อขึ้นมา ก็ทำลงมา ทำเป็นวงกลมนะครับ อืม แล้วก็วางไปเลยนะครับ อืม แล้วก็ต่ออันนี้ลงมา อือฮึ อาชืบหันไปวงกลม แล้วก็ อืม เย่สอนวิธีสร้างรถไฟสายรุ้งความเร็วสูง ส่วนตรงนี้วางเป็นแสงไฟนะครับ อืม แล้วต่อมาแบบก็ทำเป็นสายรุ้งนะครับ อืม อืม ทำกรอบสายรุ้งมาเรื่อยๆเลยนะครับ อืม ก็ถือว่าเสร็จไปเรียบร้อยสำหรับการวางบล็อกสายรุ้งความเร็วสูง คุณผู้ชมคงถามว่าความเร็วสูงยังไง แล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลย ก็ถือว่าเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสายรุ้งความเร็วสูง เอาเป็นว่าเรามาลองเล่นกันดีกว่า เอาเป็นว่าเรามาลองเล่นกันดีกว่าครับ อืม ชึบชึบชึบ ความเร็วสูงยังไงก็แบบนี้ไง โอ้ สอนวิธีสร้างเครื่องเล่นว้ายกูเกือบตายใน Minecraft เอาเป็นว่าเรามาเริ่มทำกันดีกว่าครับ ก็วางแบบนี้ไปเลยอะชึบ ขุดหลุมไปเลย วางน้ำนะครับ อืม วางน้ำ อะชึบ หมดเด้งไปทางนี้นะครับ เออ แล้วก็ขุดหลุมไปเลยนะครับ อืม โอเค หลังจากนั้นหลุมตรงนี้ก็ตามด้วยวางลาวาไปเลยนะครับ เออ ทำให้เหมือนสมจริงก่อนก็ขุดหลุมตรงนี้ไปเลย อืม ทำเหมือนเป็นบ่อนะครับ อืม โอเค มาลองเล่นเครื่องเล่น โอ้ย กูเกือบตายกันนะครับ อืม โอ้ย กูเกือบตาย โอ้ ไม่ได้เกือบกูตายจริงๆ ไม่น่ากินเยอะเลย เอาเป็นว่าเรามาลองเล่นกันดีกว่าสำหรับเครื่องเล่น โอ้ย กูเกือบตายนะครับ อืม เมื่อกี้แค่ผิดพลาดเฉยๆ มันเป็นแค่มุเฉยๆ เออ สอนวิธีสร้างรถไฟเหาะใน Minecraft แต่ผมจะสร้างน้ำตกนะครับ อืม แล้วก็สร้างเสามาแล้วครับ แล้วก็วางโซเซนป้ายวางขึ้นไปเลยครับ ป้ายเนี่ย เออ จะทำเป็นทางขึ้น แล้วหลังจากนั้นก็สร้างฐานมาเลยนะครับ แล้วต่อมาก็ทำการวางน้ำนะครับ อืม แล้วหลังจากนั้นก็วาง ทำเป็นน้ำตกนะครับ อืม แล้วก็วางไม้ตรงนี้ลงมานะครับ เออ แล้วก็วางไม้ตรงนี้ทำเป็นกรอบ แล้วจากนั้นก็วางรางรถไฟลงไปอาชืบ ขุดหลุมก่อนนะครับ อืม ก็วางน้ำไปเลยเออชืบพร้อมเรียบร้อยอาชืบโอ้ โอ้ โคตรสูง โอ้ไหลลงไปเออ สอนสร้างรถไฟเหาะแต่อยู่ในใต้น้ำ แล้วครับ เราก็ต้องทำแบบนี้ซะก่อนเลย แล้วก็วางสับคันโยกไป เออ แล้วก็ให้คุณผู้ชมเสพบรรยากาศข้างล่างนะครับ อืม อาชืบอืม วางรางรถไฟไปเลย แล้วก็อาชืบ วางโซแซนไปเลยอาชืบอืม เอาเป็นว่าเรามาลองเล่นกันดีกว่า อาชืบโอ้โคตรสูง แล้วก็ถลายไปเลยอาชืบอาชืบโอ้ อาชืบเด้งไปเลย <laughs> ก็ถือว่าเสร็จไปที่เรียบร้อยสำหรับรถไฟใต้น้ำ สร้างรถไฟเด้งเด้งข้างๆเท่าไหร่ก็ได้ตามใจ วางอันนี้มา อาชืบ โอเค วางรางรถไฟไป วางสลับกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็วางอันนี้ไปเลยอาชืบ ต่อมาก็ต้องวางสลาม บนพิตันสลาม วางรางรถไฟข้างบนตรงนี้ เพื่อที่จะได้วางรถไฟ แล้วก็ทุบรางข้างล่างตรงนี้อย่างระมัดระวัง แล้วก็วางเลสโตนตรงนี้เลย เอาเป็นว่าเรามาลองเล่นกันดีกว่าอาชึบเด้งเด้งโอ้ โอ้แถมมันยังเด้งต่ออีกเด้ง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 หน้าเด้งหลังเด้งเด้งเด้งเอวเตอเด้งเด้งด้าเด้งดังเด้งซ้ายเด้งขวาเด้ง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  เอส พี ดี พูดถึงเฉยๆพอให้คนดูไม่ปัดคลิปนี้ทิ้ง โอเคในวันนี้ผมจะมาสร้างรถไฟเหาะที่ยิ่งใหญ่มากๆอาชึบแบบนี้เลยแล้วก็วางดิ่งลงมา อาชึบขุดไปเลยเออแล้วก็ตรงนี้อ่ะอืมตรงนี้เราจะทำสวนดอกไม้ โอเคอืมสวยงาม โอเคแล้วก็วางรางรถไฟไปเลยนะครับอืม ตรงนี้จะทำแบบให้มันรวดเร็วแล้วก็ดิ่งลงมาจะได้แบบหวนหัวใจจะวายตาย วางรั้วไปเลยตอนนี้ผมขอบอกเลยว่าเหงื่อออกเยอะมากๆเลย เฮ้ย เจาะรูลงไปอาเชื้อให้มันลอดผ่านรูตรงนี้นะครับโอเค เออรถไฟจะลอดผ่านรูตรงนั้นอืม โอเคเราแปลว่ามาลองเล่นกันดีกว่านะครับอืมโอ้ว้าวอืมส่วนตรงนี้มันจะขึ้นไปแต่ตรงนี้จะช้าหน่อยแล้วก็ดิ่งลงมาโอ้ เกือบถั่วเทาะหัวใจวาย ผมจะมาเล่นรถไฟเหาะที่ผมสร้างขึ้นเองทั้งหมด ซึ่งแน่นอนครับผมจะมาเล่นรถไฟเหาะที่ผมสร้างขึ้นเองทั้งหมดนะครับอืม ตรงนี้จะช้าหน่อยครับแล้วก็แบบมันจะค่อยๆขึ้นไป แล้วก็ อาชึบ ดิ่งลงมาอย่างรวดเร็วแล้วก็ตรงนี้ก็จะพุ่งขึ้นไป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 โอ้ ชึบลงมา <coughs> ดูบรรยากาศสิผมได้ตกแต่งด้วยการเติมดอกซากุระแล้วตรงนี้ก็จะเด้ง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 หน้าเด้งหลังเด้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 ง เนี่ยดอกซากุระอืมผมตกแต่งด้วยดอกไม้แล้วตรงนี้ก็จะหมุนไปหมุนไป ชึบ ชึบอืมแล้วตรงนี้ก็จะพุ่งไปชึบอืมโอ้ยส่วนตรงนี้ก็คือ ว้ายกูเกือบตายดอกไม้สวย อืมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับอืมเป็นห้องกระจก อืมถ้าเปิด อาร์ ที เอส จะเห็นเงาสะท้อนของตัวเอง อืมอันนั้นถ้าถ้ามันมีเงาสะท้อนก็คงน่าจะดี ก็พุ่งขึ้นไป อาชึบแล้วก็โอ้ไหลลงมาไหลลงมา ฮึบ อืม แล้วตรงนี้ก็จะเด้งเมื่อกี้เห็นปลาหมึกไหมแล้วตรงนี้รถไฟก็จะเด้งเด้งเด้งพุ่งไปเด้งดังเด้งหลังเด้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 ง <laughs> ส่วนตรงนี้ก็จะแบบหาขึ้นแล้วขึ้นสูงขึ้นแล้วก็ช้าแล้วก็อึ๊บลงไป แล้วก็ชึบวิ่งไปวิ่งไป ฮึบลงมาอาชึบโอ้ดอกไม้อืม ก็ เล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และอันเมื่อกี้มันอยู่ตรงรางรถไฟเออสงสัยตอนตกแต่งกู พลาดเอง ก็ถือว่าเสร็จไปที่เรียบร้อยสำหรับรถไฟเหาะทั้งหมดแล้วผมก็ทำการเล่นพวกนั้นทั้งหมดแล้วบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย ครั้งหน้าเราจะมาทำอะไรดีนอกจากรถไฟเหาะ ซึ่งแน่นอนครับติดตามรับชมได้เลย มาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย